สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับแหมข่าวลือหนาหูเป็นเรื่องจริงครับเพื่อนๆแหมเขมรนะครับแหมกักตุนเกลือมากถึง 2,800 ตันเลยนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสีย
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ตอนแรกไอ้แอดมึนดูข่าวก็นึกว่าสัก 2.8 ตันนะครับแต่นะครับเขาพาดหัวตัวเบลเลอร์เลยครับเพื่อนๆว่า 2,800 ตันนั่นหมายความว่าเกือบ3 ล้านกิโลนะครับ <laughs> นี่มึงกินกันได้ทั้งประเทศเลยนะเนี่ยโอ้ตายแล้วงงหนักเลยกูคราวนี้นะครับ <laughs> น้ำตากูจะร่วงต้องบอกก่อนนะครับว่า ปกติแล้วสงสัยเฉยๆนะครับว่ามากถึง 2,800 ตัน 3 ล้านกิโลเนี่ยนะครับเพื่อนๆมันน่าจะเอาที่เวียดนามก็ได้เพราะอาจจะถูกกว่าหรือเปล่านะครับแต่ก็งงเหมือนกันเวียดนามไม่ขายเกลือให้มันหรือไงวะ <laughs> ถึงข้ามฝั่งมาเอาจากบ้านเราเมืองเรานะครับแต่ที่น่าเกลียดก็คือไอ้สื่อที่นำเสนอข่าวเนี่ยเหมือนเอาคำพูดของไอ้บรรดาข้าราชการที่อยู่ในพื้นที่ พูดมาหน้าตาเฉยว่าเป็นการค้าขายปกติ <laughs> มึงไม่สงสัยบ้างเหรอว่ามันปกติอย่างไรนะครับส่วนตัวนะครับไม่เชื่อข้าราชการที่อยู่ตามชายแดนเพราะอะไรก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องเขาพระวิหารเนี่ยมันหายหัวไปไหนกันหมดล่ะครับเพื่อนไอ้พวกนี้เป็นขี้ข้ารับใช้นักการเมืองนะครับ <laughs> กูงงมากเลยมึงเอาไปทำไมตั้งเกือบ3 ล้านตันครับเพื่อนๆเพราะอะไรไอ้ของแบบนี้เอาไปกักตุนไว้ไม่ได้ถ้าหากไม่มีเหตุนะครับทำสงครามยืดเยื้อและสาเหตุหลักที่แอดมินไม่ค่อยเชื่อคำพูดของไอ้ข้าราชการพวกนี้เพราะอะไรก็คนในพื้นที่เนี่ยเขายังสงสัยเลยนะครับและที่มันน่าเจ็บใจคือมึงปล่อยปละละเลยต่างด้าวเข้ามาอยู่กันจนล้นบ้านล้นเมือง <laughs> โอ้ยตายแล้วไม่มีการคัดกรองไม่มีการตรวจสอบกองบ้ากองบออะไรขอทานเขมรเนี่ยเข้ามาอยู่ใจกลางกรุงเทพเต็มไปหมดครับเพื่อนๆมันนักท่องเที่ยวตรงไหนครับถึงได้อนุญาตให้มันฟรีวีซ่าและเดินทางเข้ามาโดยไม่กวดไม่ขันนะครับเพื่อนๆนักการเมืองไปออกนโยบายฟรีวีซ่าท่องเที่ยวส่วนนะครับไอ้เจ้าหน้าที่นะครับที่อยู่ตามพื้นที่ปล่อยปละละเลยไม่กวดไม่ขันแหมตายแล้วก็ได้วิธีในการรีดไถส่วยคอร์รัปชันกันสนุกสนานเอามัน จนต่างด้าวนะครับโดยเฉพาะชาวเขมรใช้วีซ่าพาสปอร์ตผิดประเภทเข้ามาแย่งการแย่งงานอยู่อาศัยกันถาวรรอคอยการฟอกสัญชาตินี่ยังไม่รวมกับลาวกับพม่าแล้วก็เวียดนามอีกนะครับ <laughs> ตายแล้ว ไม่ได้คัดกรองประวัติอาชญากรนะครับไม่ได้ตรวจสอบว่าไอ้คนพวกนี้มันรับวัคซีนมาครบถูกต้องหรือเปล่าโรคระบาดบ้าๆบอๆแปลกประหลาดก็โผล่มาอยู่ทุกวี่ทุกวันนี่ทำไมอาศัยว่าปิดข่าวเนี่ยโอ้ยชาวบ้านชาวช่องเนี่ยฝันผวากันหมดบ้านหมดเมืองแล้วนะครับชาวเขมรเนี่ยสร้างปัญหาให้กับคนในพื้นที่ยกตัวอย่างเช่นมาขับรถแย่งอาชีพสงวนของคนไทยเข้ามาค้าขายเข้ามาเป็นขอทานนะครับเพื่อนมาเป็นพระปลอมนะครับ <laughs> โอ้ตายแล้วหนักกว่านั้นคืออะไรมาค้ากีนะครับโอ้โหหนักเลยกูคราวนี้อยู่อาศัยถาวรรอคอยการฟอกสัญชาตินี่นะการเมืองนะครับแหมได้อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับไอ้มาตราใหม่บ้าบออะไรก็ไม่รู้มาตรา17สามารถอยู่อาศัยถาวรได้นะครับถ้าหากคุณมีทะเบียนบ้าบออะไรก็งงว่าต่างด้าวทำไมต้องมีทะเบียนในบ้านเราเมืองเราก็มึงอ้างว่าแห่กันมาท่องเที่ยวด้วยฟรีวีซ่าแล้วก็ข้ามมาเป็นแรงงานอยู่อาศัยถาวรในใจกลางเมืองอย่างสยามห้างดังเนี่ยมีแต่พม่าโรฮิงญาทั้งนั้นยืนขายของนะครับให้กับชาวต่างชาติในขณะที่คนไทยกับลูกไทยหลานไทยกลายเป็นผู้ใช้บริการขนเงินขนทองส่งกลับบ้านเขาเมืองเขาทุกวันเศรษฐกิจมันจะดีได้ยังไงครับในห้างเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับมีศูนย์บริการแท้ๆกลับไม่สามารถตรวจสอบหรือชี้เป้านะครับให้ดำเนินคดีกับพม่าเนปาลหรือพวกโรฮิงญาได้นะครับเพื่อนๆ <laughs> ให้งามไส้ประสาทกูจะเสีย แต่เวลามันอยู่ล้นบ้านล้นเมืองมีปัญหาสามารถโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เขาชี้เป้ากันเอาเป็นเอาตายจนออกสื่อประจานมึงยังไม่สามารถทำอะไรพวกมันได้เลยมันก็ยังค้าขายอยู่เหมือนเดิมนะครับ <laughs> คนหนักเลยกูคราวนี้และยิ่งนักการเมืองนะครับที่เป็นสายกลุ่มนายทุนแล้วก็พวกเครือข่าย NGO หรือ UN เนี่ยเข้ามามีอำนาจด้วยอุ้ยเนี่ยมันเทกระจาดแจกสัญชาติกันสนุกสนานแถมนะครับแก้กฎหมายนะครับอนุญาตให้ต่างด้าวเนี่ยแหมเข้ามาอยู่อาศัยถาวรได้เข้ามาฟอกสัญชาติได้ <laughs> ตายแล้วส่วนตัวถึงไม่เชื่อข้าราชการครับเพราะคนเหล่านี้รับใช้นักการเมืองนี่มันตุนเกลือตั้งเกือบ3ล้านตันมันต้องมีอะไรผิดประเภทครับเพื่อนๆเขมรไม่ใช่ประเทศร่ำรวยทำไมต้องข้ามมาซื้อเกลือนะครับ ที่มีราคาแพงแบบเร่งด่วนเขาสามารถซื้อเวียดนามหรือสามารถผลิตเองได้นะครับแสดงว่ามันอาจจะมีอะไรหรือเปล่านะครับส่งซิกรู้กันหรือเปล่านะครับหรือนะครับอาจจะเป็นขี้ข้าเลียแข้งเลียขาไอเอ็นเปื่อยยุ่ยอยู่แล้วนะครับ <laughs> โอ้แล้วยิ่งสื่อเนี่ยไม่ต้องไปห่วงเลยคอยอวยนักการเมืองถมเถไปนะครับขนาดผู้นำตาขวางใส่สื่อยังเงียบกริบไม่กล้าวิจารณ์ต้องให้อินฟูชาวบ้านเนี่ยออกมาแหกปากโวยวายปกป้อง <laughs> ตายเลยมาเชิงกันละมึงคราวนี้จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดนำเสนอคำพูดของข้าราชการหรือนักการเมืองสื่อมันก็ต้องตั้งคำถามหรือสงสัยหรือเอ๊ะด้วยนะครับไม่ใช่นำเสนอลอยๆให้ประชาชนสับสนไอ้พวกที่เป็นสายกลุ่มอวยนักการเมืองหรือรับจ้างเนี่ยนะครับมันก็เอาข่าวตรงนี้มาตีหลอกชาวบ้านครับเพื่อนๆคนไม่รู้ก็โง่หลงเชื่อนักการเมืองแล้วก็ข้าราชการคิดว่าหวังดีกับประเทศชาตินะครับ โอ้ยงามไส้ส่วนตัวนะครับแค่รู้สึกสงสัยทำไมต้องกักตุนเกลือแบบเร่งด่วนครับเพื่อนๆอาจจะ รับศึกยาวหรือไม่ศึกใหญ่หรือไม่ครับเพราะอะไรมันเป็นไปได้หมดต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเขมรเนี่ยเลื่องชื่อในข้าวต้มเกลือพรโพสนะครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยงามไส้เช่นเคยฟังพวกบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้เป็นใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนะครับลบทุกคอมเมนต์สำหรับสายจิกกาได้แอดมึนก็จะหูไปนาวตาไปไร่นะครับคิดว่ามันเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> โอ้ประสาทความคิดเห็นที่หนึ่งไหนว่าเราจะแบนสินค้าไทยแล้วทำไมต้องนำเข้าเกลือ
กูจะเสีย
<laughs> กูก็งงเหมือนมึงอะไรเหม็น ว่ามึงจะนำเข้าเกลือไปทำไมแหมเห็นมีแคมเปญแบนสินค้าไทยมึงเล่กักตุนอาหารกูนึกว่ากักตุนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือปลากระป๋องไอ้นี่แปลกประหลาดกักตุนเกลือนะครับ <laughs> โอ้สงสัย จะร่วมกอดคอกันอดตายทั้งประเทศแล้วเพื่อน <laughs> หนักเลยกูคราวนี้ไอ้รอดตาปอนที่สองขอประนามคนที่นำเข้าเกลือเพราะคุณกำลังทำให้ชาวเขมรอับอาย
ความคิดเห็น
เสียมจะว่าได้ว่าหนีไม่พ้นเสียม <laughs> จริง กูก็งงเหมือนกันนะครับไกลแค่เกลือเนี่ยมึงต้องนำเข้ากันมากถึงเกือบ3 ล้านกิโลเลยเหรอครับเพื่อนๆ แทนที่ถ้าเกิดสงครามเขาจะให้คนแหมมีกินมีอยู่มีใช้มีสินค้าอุปโภคบริโภคก็ต้องเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นปลากระป๋องนะครับหรือนะครับเป็นไอ้พวกอุปกรณ์อย่างแฟบผงซักฟอกน้ำยาล้างจานนะครับไอ้นี่บ้าบออะไรครับนำเข้าเกลือครับเพื่อน <laughs> คนหนักเลยกูเกา ดีนะแหม มึงมีเอ๋งบ้าอยู่แล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดไม่มีเผลอๆเดือดร้อนเอ๋งบ้านกูอีกนะครับเพื่อนตายเลยบันเทิงกันละมึงคราวนี้นะครับ <laughs> ไอ้งามไส้ไอ้รอดตาปอน
ความคิดเห็นที่ 3แบนสินค้าไทยจบกันคราวนี้นักธุรกิจเขมร
ควรคิดให้ดีก่อนนำเข้า <laughs> จริง มันคงคิดทบทวนมาแล้วล่ะว่ากักตุนเกลือนะครับเอาไปหมักเอ๋งบ้าครับเพื่อนๆเพราะอะไรเอ๋งบ้าเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีกรรมวิธีในการหมักดองเนี่ยอาจจะเก็บไว้ถาวรทานระยะยาวไม่ได้นะครับ <laughs> คืองงมากเลย มึงเอาไปอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับพยายามจะเข้าใจว่าไอ้นักข่าวมันเขียนตัวเลขผิดหรือเปล่านะครับแต่มันเขียนชัดเจนเลยนะครับว่า 2,800 ตันนะครับนั่นหมายความว่า 2,800,000 กิโลนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้รอดตาปอนที่
ความคิดเห็น
4ทำไมต้องนำเข้าเกลือจากเสียม
<laughs> กูก็สงสัยเหมือนกัน ว่าไอ้แค่เกลือเนี่ยมึงยังขาดแคลนหรือผลิตไม่ได้หรือไงนะครับนี่งงมากเลยถ้าเป็นแป้งเปียกเน่ากาวบูดพอเข้าใจได้เพราะกรรมวิธีมันยุ่งยากนะครับเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็อย่าลืมเนี่ย มาสนับสนุนกาวพวกกูด้วยนะครับ <laughs> มันเจอกันเราเมืองคราวนี้น้ำตากูจะร่วงนะครับหุ่นมนวยหัวเขต <laughs> ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมเป็นความคิดเห็นคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ EP นี้แอดมึนกราบขอบคุณกวนมึนตัวยงทุกท่านและที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังและขอตัวลาไปก่อน <laughs> ประสาทกูจะเสีย
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง